ในภาพรวมในเรื่องของการรักษานะคะ แนวการรักษาโควิด-19 ทุกวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าใครที่ติดโควิด-19 เนี่ยก็ สามารถดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านได้นะคะ ถ้าเกิดว่าอาการไม่รุนแรง เขาเรียกว่าแนวทางรักษาโควิด-19 แบบ 5+5 สำหรับกลุ่มไม่มีอาการหรือว่าอาการเล็กน้อย ก็แยกกักตัวรักษาอยู่ที่บ้าน 5 วันเนี่ยรักษาตามอาการก็คืองดออกจากบ้านนะคะ สวมหน้ากากอนามัยเวลาอยู่ที่คนเยอะๆนะคะ อาจจะมีญาติพี่น้องอยู่ด้วย ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็แยกห้องนอนของใช้ส่วนตัวให้ชัดเจนเลยค่ะ แล้วก็ไม่รับประทานอาหารร่วมกันนะคะ นี่คือ 5 วันรักษาตามอาการ ส่วน 5 วันสังเกตอาการนะคะ ก็คือสวมหน้ากากอนามัย เมื่ออยู่เวลาอยู่รวมกันกับคนเยอะๆ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างด้วยค่ะ แนวการรักษาโรคแบบ 5+5 นี้นะคะ ย้ำเลยค่ะว่าสำหรับคนที่ไม่มีอาการหรือว่าอาการเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ส่วนใครที่อาการหนักก็สามารถติดต่อตามสิทธิ์ของท่านได้ ท่านอาจจะเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจก็รักษาตามสิทธิ์ของท่าน ส่วนใครที่เป็นผู้ประกันตนกับสำนักงานประกันสังคม ไปที่โรงพยาบาลที่ท่านรักษาสิทธิ์อยู่ค่ะ หรือสิทธิ์ทอง 30 บาทก็รักษาสิทธิ์ตามนั้นได้เลยค่ะ